เงาสูงใหญ่ดำทะมึนยืนอยู่ ร่างกายมันผอมแห้งจนเห็นซี่โครง ปากกว้างฉีกถึงใบหู ดวงตากลมโบจ้องมาที่มันโดยตรง แขนยาวเฟื้อยลากกับพื้นเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้คงขนลุกจนแทบหยุดหายใจก็คือ เงานั้นไม่ได้ยืนเปล่าๆ แต่มันกำลังลากบางสิ่งไปด้วย สิ่งที่มันลากไปตามพื้นนั้นคือร่างของไอ้ปื๊ด ใบหน้าซีดเซียว ลำตัวแข็งทื่อ ขาข้างหนึ่งบิดผิดรูป เหมือนกับถูกบางสิ่งจับเหวี่ยงกระแทกกับอะไรบางอย่าง คงเบิกตาโพลง ความกลัวแล่นท่านไปทั่วร่าง ก่อนที่เสียงแหบแห้งของเปรตบักห่าจะดังขึ้นอีกครั้ง คืนกู เสียงนั้นก็สะท้อนอยู่ในหัวของคง มันลนลานรีบปิดหน้าต่าง กลับไปซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างหวาดกลัว ใจเต้นระรัวจนแทบหลุดออกจากอก มันพยายามข่มตาหลับแต่เสียงร้องไห้นั้นยังดังอยู่ตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้น ข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ร่างของไอ้ปื๊ดถูกพบอยู่ที่ป่าช้าหลังวัด ในสภาพร่างกายบิดเบี้ยวราวกับถูกฉีกกระชาก คงยืนตัวแข็งทื่อเมื่อ